คนไข้ปวดเข่างอได้เกิน90 องศานะเราจะจัดการที่ข้อต่อตรงนี้นะครับในการงอนะ ลองงอดูแล้วก็คลำ กระดูกหน้าแข้งนะ คลำไป นะแล้วก็ลอง mobilize ดู นะกดลงไปอันนี้ไม่กดกล้ามกระดูกนะครับ กด mobilize ลักษณะของ PA กดลงไป mobilize ไป10 ครั้ง นะ กดผลักกระดูกหน้าแข้งอ่ะที่เนี่ยให้ออกไป นะเป็นลักษณะ กดไปตรงกระดูกนะครับไม่ใช่กดเส้นเลือดนะคือ9 10นะกดไป10 ครั้ง mobilize 10 ครั้ง พอกดเสร็จแล้วลองขยับดูกระดูก ขยับไหม ดึงออกนะ ล็อกกระดูกแล้วก็ดึงออกดีๆ ท่านี้แก้ปัญหาเข่าติดได้นะ เจ็บไหม ดึงออกไปนะครับ ตรงนี้มันจะกดโดนเจ็บเพราะมันเป็นมีกล้ามเนื้อ popliteus ด้วยแต่เรากดให้เลยกล้ามเนื้อไป ไปลองฝึกดู